ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันพักผ่อนไม่เพียงพอเลยวะเนี่ย
อ้าวง่วงนอนตลอดเลยกลางคืนเลยฉันไม่หลับไม่นอนแหละ ง่วงง่วงกลางวันเนี่ย
เฮ้ยนี่พวกทำอะไรเฮ้ย นี่ธนามาทำอะไรอะทำอะไรกันอยู่แถวนี้ไอ้มีตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ไม่มาทักฉันทำไมฉันกำลังดมเช็คกลิ่นแถวนี้อยู่ไอ้ตัวนี้ มันมีอะไร เออเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน ฉันว่าหน้าฉันนี่เหมือนซอมบี้มากเลยนะ มันไม่เหมือนสุนัขเลยเหมือนซอมบี้สุนัขซอมบี้หรือเปล่าวะฉันเนี่ยส่องดูกระจกที่ไรใช่เลยซอมบี้ชัดๆเนี่ย เออนายนั่นขี้เหร่จังว่าพวกขี้เหร่มากเลยนะนายแหละไปศัลยกรรมหน้าใหม่ไปเฮ้ยเป็นอะไรกันวะไอ้สองตัวนั้นเป็นอะไรกันวะ ฮะหน้าเหมือนซอมบี้เลย ไอ้หมาตัวนี้หน้าเหมือนซอมบี้สงสัยกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมหรือฉันหลอนไปเอง เด็กๆพวกนี้มันเล่นน้ำอะไรอยู่แถวๆเจ๊จะกินอาหารมากวนป่าหมดเลยเฮ้ยนี่เพื่อนจะพาฉันไปไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันก็ไม่มีที่ไปเหมือนกันอาหารก็หายากๆงั้นนายไปไหนฉันก็ไปด้วยแหละ ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปไหน ยืนอยู่แถวเนี้ยคิดไม่ออกเลย ปลาก็หายากๆหรือว่ามีนกกลุ่มอื่นมาหากินแถวนี้พวกไม่เหลือปลาให้เราเลยฉันก็คิดว่าแบบนั้นแหละ อาจจะมีนกฝูงอื่น
นิ่ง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 พวกเรานิ่งนิ่ง
เงียบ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 
เงียบเงียบ
ไอ้เงียบเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกพวกไอ้เงียบเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาไอ้ที่ปัญหาคือนิ่งๆแล้วกินนายเนี่ยมันเหม็นมากเลยนายไม่อาบน้ำบ้างหรือไงอาบอยู่นะพวก3 ปีครั้งหนึ่ง ฉันอยู่ตรงนี้ ได้กลิ่นอะไรวะกินมาจากที่ไหนวะ คุ้นๆนะกลิ่นแบบนี้มันตัวๆคุ้นๆอ่ะเหมือนกลิ่นกระต่ายไม่อาบน้ำไม่ใช่เลยไอ้พวกกลุ่มนั้นแน่นอนเลยไม่แอบอยู่แถวไหนวะเนี่ยอยากเจอจริงๆเลย แบ่งฉันกินด้วยได้ไหมพวกนายกินช้าๆนายอย่ากินเร็ว ขอกินหน่อยขอกินหน่อยขอกินหน่อย ไอ้นี่มันเร็วจริงๆเลยเร็วจิ้มหายเลย มาขโมยไม่ขออนุญาตเนี่ยขอกินดิฉันขอกินดิอะไรขยับไปดินายอิ่มแล้วกินเยอะจริงๆเฮ้ยมีเรื่องอะไรกันวะไม่เคยเห็นเอาแย่งอาหารกินนี่หว่าไอ้ลิงนี่โอ้โหไม่มีมารยาทเลย อิ่มแล้วฉันหาที่นอนดีกว่า คันมือด้วยเหม็นมือด้วยไอ้ง่วงจังเลยนอนที่ไหนได้ฉันสบายสบายไม่มีอะไรอิ่มแล้ว หายง่วงง่วง ชัวร์แน่พวกชัวร์นายนี่ชัวร์ อะไรวะชัวร์ชัวร์ ขี้กากไงขี้กากขึ้นหลังนายสกปรกมากเลยนะไม่อาบเนี่ยเต็มเลย ฉันว่าฉันอาบน้ำอยู่นะ ฉันว่าฉันอาบน้ำอยู่นะพวกสกปรกที่หนึ่งเลยนายเนี่ย เอ้ยไอเด็กน้อยอาบน้ำอย่างว่ามานั่งเบียดลูกพี่เนี่ยอย่างแหละอ๋อเหม็นมากเลยหนูเหม็นมากเลยแต่ต้องทนเพราะไม่มีที่ซบ
นี่พวกใครมาแอบดูแก๊งเราอะ ฮะอยู่ทางโน้นอะข้างบนนู่นอะมาแอบส่องดูพวกเราอะ ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กินกันเลยพวกเราอ้าวมาอะไรอะไรอยู่ในรูเนี่ย ต้องดูดีนะพวกรูนี่อาจจะมีงูก็ได้นะไอ้โอ้โห มันมีอะไรต้องเช็คดูมีของกินหมดเลยไปเช็ครูใหญ่สิมีอะไร ระวังงูกัดคอนะพวกต้องดูดีๆนะจุ ไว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 ดูพวกข้างในมีอะไรมีอะไร ยังมีของกินของกินอะไรวะ นี่แต่กินไม่เห็นมีอะไรเลย นั่นนายหาเจอเหรอไหนไหนไหนดูดิเดี๋ยวดิมีไหมมีไหม ของกินอ่ะ อิ่มแป้เลยอิ่มแป้เลย อิ่มแล้วม่วงเลยล่ะแน่นท้องเลย จัดเต็มเมื่อกี้นี่เจออาหารในรู ไอ้นี่กินแล้วเนาะ
หน้าเจ๊ทำไมเปลี่ยนไปแบบนี้วะตั้งแต่ไปทำศัลยกรรมสวยมาเนี่ย หน้าไม่เหมือนเดิมเลย มันสวยขึ้นหรือยังไงวะเนี่ย มีแก้มด้วย มีหลักยิ้มด้วย รับไม่ได้ สวยเกิน
แกต้องอาบน้ำหนักๆเลยนะ ฉีดไปทั้งตัวเลย โอ้เย็นสดชื่นจังเลยป่าเย็นสดชื่นจังเลยโอ้ว้าวไม่ได้อาบน้ำมา5 ปีแล้วเนี่ยเพิ่งอาบน้ำครั้งแรกเย็นมากเลยฉีดตัวนี้ต้องตูดต้องตูดอ่ะโอ้ว้าวว้าวเย็นจังเลยโอ้ นายต้องอาบน้ำนี่ให้สะอาดเลยนี่ฉีดโอ้ฉีดเข้าปากด้วย ว้าวไอ้นั่นท่าทางจะสดชื่นอาบน้ำใหญ่เลย อะไรวะอยู่แถวๆนี้ฉันรู้สึกร้อนๆมาเพิ่งเล่นมาไม่เยอะนะเนี่ยขนาดไม่เยอะนะเนี่ย โอ้เห็นอะไรอยู่ทางโน้นมันร้อนมันจะมีศัตรูอยู่ตลอดเวลาเลยระแวงระแวงมากเลยอะ
นี่กันเลยยาอะไรนักหนาวะเนี่ยเลียเลียเลยเลียตัวเองไม่มาเลียหัวเลยฟินเหมือนกันแล้วแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย
เค็มยังเลยน้ำไม่อาบหรือเปล่าเนี่ยโอ้ฉันหลับเลยนะเลียเลยลงหน้าลิ้นเลยเนี่ยหรืออะไรอะไรให้ฉันเนี่ยฮะโอ้กินที่ปากสีหัวฉันอะไม่แปรงฟันเลยโอ้มันอร่อยจังเลย
เค็มมากเลยชอบเลียมาก
เลียเลียแต่หัวนะอย่าเลียไปข้างหลังนะอย่าเลียไปลงตรงตูดนะมันเสียว
นั่งพักผ่อนสักหน่อยเฮ้ยไม่มีอะไร แล้วไม่ไปไหนแล้วเนี่ยมานั่งเฝ้าฉันมาเนี่ยอะไรวะอยู่นี่เนี่ยฮะปกป้องฉันเหรอที่หลังดูแลเราฉันหน่อยฉันดูแลเด็กน้อยอยู่เนี่ยเด็กน้อยของฉันเนี่ยมันชอบซุกจังเลยอะชอบซุกอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวจับไปโยนลงน้ำเลยตัวเหม็นมากเลย